ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับนั่งรีแลกซ์หลังจากเดินชมภูทอกเสร็จนะครับ ลงมาก็มารีแลกซ์มีที่ล้างหน้าแล้วก็มีห้องน้ำครับ ไม่รู้ว่าสามารถอาบน้ำได้ไหม แต่ว่าก็มีที่ล้างพักผ่อนครับ ภูทอกนะครับ มีเจ็ดชั้น ชั้นที่หนึ่งที่สองก็เดินขึ้นเป็นชั้นกุฏิพระนะครับ ชั้นที่สามก็กุฏิ แต่ชั้นที่สี่ก็จะสามารถเดินเวียนรอบภูได้นะครับ ชั้นสี่ ชั้นห้า ชั้นหก ชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ดก็จะเป็นยอด จะไม่มีรั้วหรือไม้กั้น แต่ว่าก็เป็นเดินเป็นวงกลมบนยอดได้นะครับ เป็น เป็นภูเขา มีทั้งต้นไม้แล้วก็มีทั้ง ทั้งไม้ไผ่นะครับ ถ้าสนใจก็ เออ ก็มานะครับ ภูทอกจังหวัดบึงกาฬ สวยนะครับ ถ่ายรูปสวย เพราะว่ามันเป็นหิน หินทรายสีชมพู ที่เขาเอาไปสร้างปราสาทนะครับ แต่ที่นี่ก็สวยครับ แล้วก็มุมของกุฏิต่างๆนานาครับ จริงๆมันมีมุมเยอะ ต้องใช้เวลา ถ้าจะถ่ายรูป ก็น่าจะใช้เวลาหลายๆวันนะครับ เพื่อที่เราจะรู้ว่ามันมีที่ไหนที่มุมสวยนะครับ หรืออาจจะเป็นปีก็ได้ <laughs> เพราะว่าแต่ละฤดูฤดูกาลไม่เหมือนกัน คนก็มาเรื่อยๆนะครับ วันธรรมดานะ แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ ถ้ามาวันอื่นๆก็หนักหน่อยนะครับ <laughs> ภูทอกนะครับ ภูทอก อ๋อ ภูทอกแปลว่า ภูที่ขึ้นมาโดดเดี่ยวนะครับ แหลมๆโดดเดี่ยวครับ